แต่วันนี้ครับมาเป็น kamenrider ที่คุณรู้จักกันดีอีกแล้วฮะ
อา
เป็น kamenrider Black อาร์ เอ็กซ์ ครับ
ครับ
แต่มาในร่างที่เรียกว่า biorider
อา
ครับผม แต่ร่างนั้นเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ
เพราะว่าร่างนี้เขาเรียกว่า Rage Warrior อาร์ เอ จี อี ฮะ
อ๋อ
นักรบแห่งความโกรธ เอ่อดีไซน์ตรงนี้ผมว่ามันดีนะ แต่มีปัญหานิดนึงฮะ ในเมื่อไฟใช้ระบบแม่เหล็กใช่ไหมครับ
ครับ
แต่หัวนี่ก็เป็นแม่เหล็กด้วย
อา
ที่เล่นก่อนหน้าเนี่ย พอติดลงไปอ่ะไฟจะดับถ้าเราเปิดไฟอยู่แต่ตอนนี้ไม่มีปัญหาละ
อืม อา
ผมก็เลยไม่รู้ว่าความเสถียรของมันจะเป็นยังไงนะ แล้วหัวเนี่ยเขาแบ่งเป็นอย่างนี้ฮะ
<chuckles>
คือมันใช้วิธีถอดเสียบง่ายๆอ่ะ
อา
เออแต่คำเตือนนิดนึงครับ เวลาถอดระวังอย่าไปใส่ตรงจับตรงตาเขานะครับ
อืม
เพราะตรงตาเนี่ยเขาแค่ติดเป็นตัวล็อกแล้วติดกาว อ่ะแล้วก็ข้อเสียตรงนี้นิดนึง
อะฮะ
ถ้าเราใส่ไม่ดีอ่ะไอ้ตรงนี้มันก็จะก๊อกแกรกก๊อกแกรกก๊อกแกรก
อา ครับ
ตามภาษา เพราะเขาไม่ได้มีตัวล็อกอะไร
อะฮะ เนี่ย กลวง ๆ เลยครับอันนี้
มันกลวงไปหน่อย
หัวหัวด้านหน้า
ดูการกางขาแล้วกันฮะ
ครับ อุ๊ย
กางขาได้เยอะนะ
อา
แม้จะไม่สุดแบบชองครอสแวนแดมแต่ผมว่าแค่นี้
อา ก็โอเค
กับชุดแบบนี้ ผมว่ามากกว่าพวกเมดิคอมแล้วอันนี้ผมให้ดูอย่างนี้เลย
อา อา
อันนึงเป็นแม่เหล็กครับ
อา
อันนึงมันเป็นอย่างนี้ มันเปลี่ยนกันไม่ได้ พอหัวมันเป็นอย่างเงี้ย
อา
มันมีเป็นมนๆนี้ใช่ไหมตัวนี้มันมันพอยัดได้ครับ
มี อาเป็นเดือยมน ๆเท่านั้น อา นิด
สำหรับคนที่มีมิสเตอร์คุระตะอยู่อะ
หน้าต่างอา
คุณสามารถแอบเอาหัว ถอดหัวมาใส่ได้ฮะ
อา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับพวกเรา
พบกับพวกเราสองสหายสายของเล่น สวัสดีครับพี่แมนครับ
สวัสดีครับคุณเก่งครับ
กลับมาเจอกันทาง PowerUp Channel นะครับ
ครับ
สองสหายมาแล้วมีของเล่นมารีวิวกันอีกแล้วครับผม
ครับผม
และวันนี้เราเอาของ non แอล ซี มาอีกแล้วฮะ
<laughs>
แต่ว่ามันสวยจริงๆครับผมมาหลังจากที่รีวิวหุ่นแปลงร่างมาหลายคลิปแล้วนะครับผมวันนี้เรามาดูชุดผ้าหนึ่งต่อหก
อา ครับ อา
กันบ้างฮะของโปรดอีกอย่างหนึ่งของเรานะครับผม
กลับมาอีกแล้วกับชุดผ้า ครับ
แต่วันนี้ครับมาเป็น kamenrider ที่คุณรู้จักกันดีอีกแล้วฮะ
อา
เป็น kamenrider Black อาร์ เอ็กซ์ ครับ
ครับ พระเอก
แต่ว่ามาในร่าง
Kamen Rider คนแรกที่มี สามร่างอืม
ใช่แต่ว่าไม่ได้มาในร่างหลักฮะอ่าแต่มาในร่างที่เรียกว่า
อา ใช่ครับ
biorider
อา
ครับผม แต่ร่างนั้นเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ
เพราะว่าร่างนี้เขาเรียกว่า Rage Warrior
<chuckles>
อาร์ เอ จี อี ฮะ
อ๋อ
นักรบแห่งความโกรธอ๋อ
อ๋อ
ซึ่งที่ตั้งชื่อเจ้าตัวนี้ว่า Rage Warrior เนี่ยก็เพราะว่า
อา
Rider Black อาร์ เอ็กซ์ ใช่ไหมฮะสามารถแปลงร่างได้
อา อา
จะมีร่างแห่งความเศร้าซึ่งก็คือ
ครับ
Robo Rider เมื่อเขาเศร้าถึงขีดสุดเขาก็จะ
อา เออ แปล
พัฒนาร่างใหม่เป็น biorider ได้
เป็น Biorider ซึ่งเป็นเครื่องจักร
อ่ามันเศร้าตรงไหน
เออ
อย่างมันคืออะไรทำไมถึงแปลงเป็นร่างหุ่นยนต์นะฮะ
<chuckles>
แต่เมื่อเขามีความโกรธถึงขีดสุดครับผม
ครับ
เขาก็จะแปลงร่างเป็นร่าง biorider
biorider ซึ่งแปลงเป็นของเหลวได้
อ่า
แล้วโกรธกับน้ำมันเกี่ยวกันตรงไหน?
นี่แหละที่น่าสงสัย หรือว่าเป็นคำศัพท์ญี่ปุ่นที่เราไม่เข้าใจ
อา
นะครับผม แต่ความสามารถของเจ้า biorider เนี่ย
ครับ
จริงๆคำว่า Bio เนี่ยมันเหมือนเป็นพวกชีวะเนาะอ่า
อาใช่
แต่พอเป็นชีวะแล้วกลายเป็นน้ำเนี่ย คือก็ยังหาความเชื่อมโยงไม่เจอ
ก็ ก็ ก็พอได้อยู่ อา ว่ามัน ความเป็นชีวะ คือน้ำมันเป็นกำ กำเนิดชีวิต
เออ
อา ก็อาจจะกลายเป็นของ
เป็นน้ำได้
อ่า กลายเป็นของเหลวอาจจะเป็นไปได้อา
อ่าของเหลวได้อ่า
แต่ความโกรธนี่สิ คือต้น ต้นกำเนิดของร่างนี้ก็เลยรู้สึกว่า มันขัดแย้งกันไปเปล่า?
<laughs> ซึ่งไอ้ดีไซน์ของ biorider ตัวนี้นะฮะอ่ะเรียก
ครับ
Bio แล้วกันนะคุ้นปากเลยตัวเขาเนี่ยจริงๆจะเหมือนพวกเหมือน
อา Bio แล้วค่ะ อา
Shadow Moon คล้ายๆ
อา
Shadow Moon มากกว่านะฮะไม่ได้เป็นแบบว่าเป็นแบบ
ใช่ครับ
black
อะฮะ
นะ
ไม่ได้เขาแบบไรเดอร์ทั่วไปที่เป็นเขาแบบ
ชี้ๆอ่าอันนี้จะมีความเป็นเครื่องจักร
ซี่ๆเล็ก ๆอา ครับ อาส
แต่ก็เอ่อก็ดูมีความเป็นชีวะนะอาจจะเป็นมีความชีวะจักรกลนิดนึงอาจจะไม่ดูเป็นแบบว่าเป็นจักรกลหรืออะไรไปทางนึงเลยนะครั่บผมแต่ก็ต้องไม่ได้แต่ว่าไม่ได้ตอบไอ้ตอบโจทย์ที่ว่าเอ้ยแบบเป็นความเป็นไบโอแบบชีวะแบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยนะอ่าแต่ว่าตอนที่เราได้เห็นร่างนี้แต่ตอนเด็กๆครั้งแรกเนี่ยก็ถือว่าตื่นเต้นนะ
อา ครับ ใช อา อา ใช่
เพราะเป็นเรื่องของที่ว่าไรเดอร์คนหนึ่งอ่ะมีร่างแปลงมากกว่าหนึ่งร่างเออ
อะฮะ ใช่ครับ
แล้วก็ดูแล้วอันเนี้ยต้องเรียกว่าตัว biorider เนี่ยหน้าเหมือนเป็นหน้าคนนะ
ครับ อะฮะ
เออมีจมูกเป็นไรเดอร์ที่มีจมูก
มีอ่ามีจมูกอา แต่ว่า
อารมณ์คล้ายๆไรเดอร์แมนนิดๆใน
โดย นิด ๆแต่ว่าโดยส่วนตัวมองว่า มันมีความเป็นนินจาหน่อยๆอา
อ๋อฮะ
เพราะหน้าเขาจะเรียบ ๆอ่าไม่
ครับ
ไม่มีรอยมากมายบนหน้า
นะครับ
อะฮะ
ซึ่งความสามารถเขาก็โกงมากนะคือเขาสามารถแปลงร่างเป็นน้ำครับแล้วก็เข้าไปทำลายภายในของร่างศัตรูได้
อะฮะ อา อา <chuckles>
ครับผมเอาคราวนี้ฮะต้องบอกว่าของเล่น biorider เนี่ยต้องบอกว่ามันออกมาไม่เยอะอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันเป็นร่างร่างรองไง
อะฮะ ครับ
แต่ก็โอเคมีแบนไดเคยออกมา
อะฮะ
ฟิฟิกุอาก็เคยออกมา
ใช่
หรือแม้แต่เมดิคอมก็เคยออกนะฮะในขนาดหนึ่งต่อหกแต่หลังจากนั้นเนี่ยเมดิคอมเมดิคอมเนี่ยออกในยุคแรกๆครับ
อาใช่ ครับ
ซึ่งน่าจะเป็นตัวที่ต้องใช้คูปองอะในการแลกซื้อเออเป็นตัวพิเศษนะฮะแล้วก็ไม่มี
อ๋อครับ
biorider ให้เล่นอีกเลย
อา ถ้าเป็นเสื้อผ้าเนาะ
อ่าใช่แล้วมาถึงยุคนี้ครับยุคที่เราก็รอว่าเออเมดิคอมจะรีออกมาให้เล่นไหม
ครับ อา
เมดิคอมไม่รีครับ แต่ soosoo เขาทำ
อา
<laughs> สู้สู้คือใครฮะ
คุณ คุณ soosoo อุตส่าห์ทำมาให้เราเล่น
<laughs> soosootoys นะครับ ตัวนี้เป็นของยี่ห้อนี้นะครับผม
<chuckles> ครับ อะฮะ
แล้วหลังจากที่ผมเห็นตัวอย่างครั้งแรกที่เขาออกมา
อา
เขาออกมาหลายตัวมากเขาออกทั้ง Black อาร์
อืม
เอ็กซ์อ่าออก
อะฮะ
Robo Rider อ่าแล้วก็ออก
ครับ
Bio Rider แต่
อ๋อออก Robo มาแล้วด้วย
ใช่ คือต้นแบบเนี่ยออกมาเลย คือเป็น Black อาร์ เอ็กซ์ มาก่อนเลย
อ๋อ
Bio มาก่อนเลย
อะฮะ
Bio Rider เนี่ยมาทีหลังสุด แต่กลายเป็นว่าผมได้
อืม
Bio Rider มาตัวแรกครับ
<laughs>
อ้าวแล้วตัวอื่นล่ะทำไมยังไม่มา
อา นั่นน่ะสิ
ผมเห็นคนอื่นได้ Black อาร์ เอ็กซ์ กันบ้างแล้ว แต่ผมเนี่ย
อันนี้คือออันนี้คือสั่ง
ร้านที่ผมสั่งไปเนี่ยยังไม่ได้
อันนี้คือสั่งซื้อไปอาครับ
ใช่ต้องสั่งฮะต้องสั่งจองไป Bio Rider เนี่ยยังไม่เคยเห็นของออกมาเลยนะฮะ
อา
เหมือนกับว่าไอ้ตัวนี้ทำง่ายกว่าหรืออะไรทำไมลัดคิวออกมาก่อน
อา ก็เป็นไปได้นะอา
เออ ซึ่งเขาก็มีจะมี Black กับชานุมุนออกมาด้วยนะ
อืม
เอาเดี๋ยวไว้ถ้าผมได้มาเนี่ยเอาเอาจะเอามาให้ดูกันแล้วกันฮะทั้งที่เหลือๆนะครับ
อา ครับ อา
ตอนแรกกะจะรอเป็นเซตมารวมไงแต่รู้สึกไม่รู้ยังไม่เห็นอนาคตว่าจะมาเมื่อไหร่นะฮะ
อา น่าจะนานนะเนี่ย <chuckles>
อย่างแรกที่ประทับใจของเจ้า
ครับ
Rage Warrior หรือ Bio Rider ตัวเนี้ยนะครับคือผมว่ารูปร่างที่เขาทำออกมาการตัดเย็บชุดเนียบค่อนข้างเนียบนะ
อะฮะ อา อา
คือดูทรงแล้วมันเหมือนชุดแสดง
ครับ ใช่
นะฮะอ่าแล้วก็แน่นอนครับเมื่อเป็นsoosootoys ซึ่งเป็นของจีนเนี่ย
ครับ
ดวงตามีไฟเห็นไหมฮะอ่าสามารถเปิดไฟได้ด้วยระบบแม่เหล็กครับผม
อา เมื่อไหร่เขาก็มาเป็น
ซึ่ง แม่เหล็กเขามาเป็นแท่งอย่างนี้เลยฮะ หนักๆ
<chuckles>
Toblerone อย่างนี้เลยฮะ แล้วเขียนว่า Rider อาร์ เอ็กซ์
อา
ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยอ้าว kamenrider อาร์ เอ็กซ์ ครับไม่มี Black ตอนแรกเราโอ้นี่กล้าเขียนอย่างนี้เลยเหรอ
อะฮะ
ตัดไปคำหนึ่ง
Kamen Rider ออา Kamen Rider เลยนะ
Kamen Rider อาร์เอ็กซ์ครับอ่านะฮะ
อา
อันนี้คือเป็นตัวที่ใช้สำหรับเหมือนเปิดปิดไฟนะครับแต่ที่ผมลองดูบางรู้สึกว่ามันไม่เอ่อต้องต้องถูกถูกจุดจริงๆถึงจะเปิดปิดได้นะ
ครับ
อันนี้จะค่อนข้างยากหน่อย
อืม
แล้วก็ตรงนี้นิดหนึ่งครับนี่เดี๋ยวผมถอดมาให้ดู
อา ถอดได้จะเป็นหัวเลย
อ่าปิดไหมเนี่ยไฟไม่ค่อยปิด
อะฮะ
แต่บางครั้งไฟก็ปิดเอง
อา
เพราะว่างี้ครับเอ่อดีไซน์ตรงนี้ผมว่ามันดีนะ แต่มีปัญหานิดหนึ่งฮะในเมื่อไฟใช้ระบบแม่เหล็กใช่ไหมครับ
ครับ
แต่หัวนี่ก็เป็นแม่เหล็กด้วย
อา
มันมีอยู่ตอนหนึ่งที่ผมที่เล่นก่อนหน้าเนี่ยพอติดลงไปอ่ะไฟจะดับถ้าเราเปิดไฟอยู่ เพราะว่าเหมือนแม่เหล็กมันทำงานกับไอ้ตัวสวิตช์เปิดปิดไงแต่ตอนนี้ไม่มีปัญหาละ
อืม อะฮะ ครับ อา
ผมก็เลยไม่รู้ว่าความเสถียรของมันจะเป็นยังไงนะ ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าเปิดตลอดเลยนะครับผม
ครับ อา
ก็ดีฮะ แล้วข้อดีของหัวเป็นแม่เหล็กนี่มันหมุนนิ่มมากเลย
อา เพราะมันไม่ต้อง ไม่มีแกนเสียบ
เออไม่มีแกนเสียบแล้วมันดึงออกง่ายอะไรง่ายใช่ไหมฮะ
อะฮะ
สบายๆเลยนะครับอ่ะมาดูจุดเด่นที่หัวกันนิดนึงครับ
ครับ ครับ
ดูวิธีใส่ไฟเขาฮะ
อา
เหมือนเราให้ร้ายนะ แต่จริงคือใส่ไฟจริงๆ
<chuckles> ไม่ใช่สายไฟสายไฟของจริง
ดูนี่นะฮะ
อืม
ถอดมาง่ายๆอย่างนี้เลยฮะคือถอดเป็นสองชิ้นอย่างนี้ครับ
ง่ายจัง อะฮะ
แล้วไฟอยู่นี่เห็นไหม
อา
ดื้อๆอย่างนี้เลยนะฮะ ก็คือตรงนี้เป็นตัวตัวที่ใส่ไฟเป็นเป็นแผงวงจรครับ
ครับ อาถอดถอดกันอย่างเงี้ย
แล้วฐาน ถอด อย่างเงี้ยแล้วก็ฐานเอามาอย่างนี้เลยฮะ
อะฮะ
อ่าใครที่เราจะปิดไฟเนี่ยอ่าตรงนี้ อ่ะติดไหม
อาไม่ติด อันนี้ติดง่าย
คือถ้าจริงๆอ่ะ เหมือนกับว่าพลาสติกมันค่อนข้างหนา
อะฮะ
ไอแรงแม่เหล็กเนี่ยไม่พออีกแล้วที่จะส่งไปถึง
เดี๋ยวนะ
เออแต่แม่เหล็กมันหนามากนะเหล็กมันหนามากนะ
เออ นี่คุณหนักนะครับ แม่เหล็กเขาอะหนักนะ
อันนี้ตกไถเท้านี่เท้าเจ็บนะ
เจ็บนะ <chuckles> ขว้างใส่หัวก็เจ็บนะครับเนี่ย <chuckles>
อ่า แล้วหัวเนี่ยเขาแบ่งเป็นอย่างนี้ฮะคือมันใช้วิธีถอดเสียบง่ายๆอ่ะ
อา เออ
เออ
แต่เนี้ยดิไซน์การถอดเสียบง่ายดีนะ
เออก็ง่ายก็เล่นแบบเล่นง่ายๆดีนะครับแต่คำเตือนนิดนึงครับเวลาถอดระวังอย่าไปใส่ตรงจับตรงตาเขานะครับ
อะฮะ อืม
เพราะตรงตาเนี่ยเขาแค่ติดเป็นตัวล็อกแล้วติดกาว
อ๋อมันมีโอกาส
เอ่อมันอาจจะหลุดเอาไปได้แต่
หลุดเข้าไปได้
หลุดเข้าไปได้แต่ก็ติดกาวใหม่ได้ซ่อมได้นะฮะ
อาซ่อมได้ อาเพราะว่าข้างในมันกลวงอยู่แล้วนี่ใช่ไหม
ใช่ มันกลวงอยู่แล้ว
อะฮะ อา
อ่ะแล้วก็ข้อเสียตรงนี้นิดนึง
อะฮะ
ถ้าเราใส่ไม่ดีอ่ะไอ้ตรงนี้มันก็จะก๊อกแกกก๊อกแกกก๊อกแกก
อา ครับ
ตามภาษาเพราะเขาไม่ได้มีตัวล็อกอะไรเขาเป็นแบบว่าทำเป็น
อะฮะ เป็น
บล็อกอ่ะแล้วก็ให้เอาตัววงจรอ่ะใส่ใส่เข้าไปได้เลย
อาเป็นช่องเข้าไปเลย ใส่เข้าไป อ๋อตรง ถ้าเป็นไอ้ตัวนี้ข้างหลังมันก็ไม่มีตัว ล อะ
แต่ไม่มีไม่ไม่มีล็อกอะไรเลย
นี่ กลวง ๆ เลยครับอันนี้
มันกลวงไปหน่อย
หัวหัวด้านหน้า
อ่า
ซึ่ง ซึ่งพอปิดเข้าไปเนี่ย ข้างในมันก็กลวง แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยก็จะดิ้นไปมาได้
มันสามารถลุดล่วงออกมาได้แต่ก็ไม่ไม่ได้เป็นปัญหานะ
อา อา อะฮะ
โดยทั่วไปแล้วไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมันสามารถอยู่ได้ของมันอ่าเนี่ยตอนนี้ก็ไม่ได้แต่มันก็มีก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่เห็นไหมอ่า
ครับ มันอยู่ได้อา อย่า อา เราได้ยินเสียง แต่อย่า
อ่าคราวนี้ก็ลองดูเนี่ย
แต่เขย่าแรงคงหลุด อา
ถ้าติดปุ๊บอ่าไปอย่างนี้ไฟติดละเห็นไหมฮะเพราะว่ามันเจอแม่เหล็กเข้าไปไง
อืม อา
พูดง่ายๆว่าตัวเนี้ยถ้าเราเอาแผงวงจรใส่ฐานเรียบร้อยแล้วเราติดหัวเข้าไปอ่ะไฟน่าจะติดอัตโนมัติเพราะว่า
ครับ มันก็จะติด อา ความที่แม่เหล็กมัน
ตัว คอเนี่ยเป็นแม่เหล็กอยู่แล้ว
อะฮะ
นะครับเดี๋ยวเราให้ดู detail ทั่วๆก่อนนะฮะว่ามันมีความสวยงามยังไงกับชุดอย่างนี้นะครับผมแล้วถ้าเป็นชุดผ้าฮะ
อะฮะ ครับ อะฮะ
จะไม่ดูจุดขยับด้วยก็คงไม่ได้อ่า
ใช่ อันเนี้ยสำคัญ
เรามาดูการขยับกันนิดนึงนะครับ
ครับ อืม โอ้โฮ แท่นเขาดีนะเนี่ย
ต้องบอกว่าปกติชุดหนังแบบนี้มันจะลังใช่ไหมฮะ
ครับ
จะขยับได้ไม่เยอะที่เราเคยลองเล่นมาแต่ตัวเนี้ย
อะฮะ อะฮะ อะ
มันขยับได้เกือบสุดนะคุณข้อศอกอะ
โอ้โฮ แล้วผ้าไม่ย่นด้วยนะ เรื่องของเรื่องอะเออ
เออ
ผ้าเขาไม่ค่อยย่นเท่าไรเลยนะอันเนี้ย
เนี่ยแล้วคือเนี่ย
เออ
ดูได้นะโอเคเลยแต่ว่าถ้าคนที่ชอบแบบผ้าสวยๆตึงๆอ่ะพอขยับแล้วอ่ะไอตัวหนังเนี่ยก็จะมีรอยยับขึ้นมาแล้วครับเออแต่ผมถ้าจับดูนะ
อา ใช่ อา อะฮะ ครับ
ข้อต่อแข็งแรงฮะ
อืม
เออแล้วก็มีความเป็นเฟือง
อา ใช่ ๆ ได้ยินเมื่อกี้
มีเสียงมีเสียงแกรกกรึกกรึกกรึกแกรกแกรกแข็งแรงอยู่
กึกๆ ๆ อาซึ่งซึ่งมันทำให้สามารถรั้งแขนไว้ค้างไว้ได้อา
ใช่นะฮะมันทำให้แบบแข็งแรงเลยแหละ
ครับ
เนี่ยเวลามันจะมีท่าที่ถือดาบหรือท่า
ครับ
action เนี่ย
อะฮะ
นะฮะมันสามารถค้างท่าไว้ได้อย่างสวยเลยนะครับมาดูที่ลำตัวกันบ้าง
อา ครับ
ตัวไม่น่าขยับได้เยอะหรอกครับเพราะว่ามันติดเกราะอะไรอยู่แล้ว
อะฮะ เออ
แต่ก็ถามว่าขยับได้ไหมขยับได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่ผมว่าอย่าไปคิดว่าตัวจะขยับเลย
เออ อา
ตัวขยับไม่ได้หรอก
อา
คือมันได้นิดเดียวอ่ะเพราะจริงในหนังมันก็ไม่ได้ขยับตัวไง
อา ใช่
นะครับ
ช่วง ช่วงเอวไม่ ช่วง ช่วงท้องอะ
อืม
ช่วงท้องไม่ได้ขยับอะไรเยอะ
นะครับ มันนี้มันมาดูส่วนขากันบ้างฮะ
ครับ
ส่วนขาเนี่ยก็เนี่ยเป็นหนังเทียมเหมือนกันนะ
อะฮะ
ซึ่งแน่นอนครับในอนาคตเสื่อมแน่นอนตอนนี้ถ้าคุณอยากจะเล่นก็เล่นไปนะฮะมาดูการงอเข่าก่อนแล้วกันว่าได้ไง
อา อา ครับ อืม
สุดนะครับ งอเข่าได้สุด
เยอะ
แต่ที่ผมเสียวๆเนี่ยคือไอ้ตรงข้อพับขาด้านในเนี่ยมันมันมีชิ้นกาวแปะอ่าเป็นชิ้นส่วนของชุดอะแปะอยู่ด้วย
ๆ อาตะเข็บ อะฮะ
แต่นี่ก็ยังไม่ยังไม่หลุดไม่อะไรนะฮะเออก็โอเคเห็นไหมได้เยอะนะ
ครับ เออ อือฮึ
คราวนี้มาดูดีว่ายกขาได้ขนาดไหนซึ่งแน่นอนกับไอ้กระโปรงตรงเนี้ย
อา อะฮะ
กระโปรงตรง
ไอ้ตรงข้อ ไอ้วะ
ตรงเป้าอะนะอ่ามันน่าจะล้างแน่นอนแต่เราลองมาดูว่า
อะฮะ อาตรงขาอ่อนอา ตรงขาอ่อนจะเตะ
ยกได้แค่ไหนโอเค ยกได้แค่นี้
อา
นะครับผม ยกได้ไม่เยอะแหละคือทำท่าทำท่าเตะไม่ได้แต่แต่ว่า
เตะไม่ได้
biorider มันมีไม่มีท่าเตะอยู่แล้วนะครับ
ไม่ไม่มีท่าเตะอาแค่ว่า อะ ยื่นมาข้างหน้านิดหนึ่งเพื่อปรับเป็นท่า
อ่าแต่ปรับท่ายืนได้งอขายืนได้แต่ดูการกางขาแล้วกันฮะ
งอขานิดหนึ่ง อา ครับ อุ๊ย
กางขาได้เยอะนะ
อา
แต่แม้จะไม่สุดแบบชองคลอสแวนแดมแต่ผมว่าแค่นี้
อา <chuckles> ก็โอเค
กับชุดแบบนี้ผมว่ามากกว่าพวกเมดิคอมแล้วอันนี้ผมให้ดูอย่างนี้เลย
อะฮะ อา
เฮ้ย ดีเลยแหละ
ดีนะ รั้งอยู่ดี
รั้งดีมากนะครับ แล้วก็นี่ครับ มาดูข้อเท้ากันบ้าง
อา
ข้อเท้าเนี่ยผมจับแล้วแข็งแรงมาก
อืม นี่แสดงว่าทำโครง โครงเขาแน่น
โครงข้างในตัวนี้ดีมากครับ
อือฮึ
เนี่ยเท้าขยับได้อย่างนี้เลย
ครับ
ผมให้ดูนะ
อา
ซึ่งเวลาเราจัดท่ามันทำให้ยืนได้มั่นคง
อะฮะ
สมมติผมยืนกลางขาแบบนี้นะ ขยับมานิดนึงอย่างนี้ใช่ไหมฮะอ่านะครับ
อะฮะ อา
มันยืน
แต่บาลันซ์ดี ๆ อยู่ครับ
จับ balance ดีๆอ่ะไม่ต้องใช้ฐานครับตัวนี้ สามารถยืนเท่ๆ
อืม
ยืนกลางแขนกลางขาเงี้ยได้เลยอ่ะ
อืม
อ่าเนี่ยอ่ายกขาข้างหน้าหน่อยก็ได้แล้วก็ทึบเนี่ยอย่างเงี้ย
อา
ทำท่า action ได้สวย
ครับ ใช่ แล้วผมว่าเขาใส่ detail มาอย่าง อ่า เข็มคงเข็ม อันเนี้ยตรงข้อมือเนี้ยกำไล ไอ้ตรง
งานค่อนข้างเนียบ
ลาย รายละเอียดเยอะเนี่ย
เนี่ยงานค่อนข้างเนียบเนี่ยตรงเนี้ยมือในงานค่อนข้างเนียบนะครับ
รายละเอียดดี เล็กแต่สวย ชัดคม คมนะเนี่ย
คมดีเลยนะฮะเออพูดง่ายว่าโดยรวมแล้วคุณภาพผมว่าดี
ครับ
กับราคาหลักพันนะประมาณน่าจะ
อา
ห้าพัน กว่าบาทนะตอนนี้ราคาพรีนะ
อืม ครับ
แต่ว่ามีส่วนที่น่าห่วงครับคือโอเคเรื่องหนังเสื่อมเนี่ยน่าห่วงอยู่แล้วสองคือเพราะอันนี้เรามารีวิวเรามาขยับกันครั้งแรกใช่ไหมครับ
อะฮะ ครับ ครับ
พวกนี้ครับผมพวกชิ้นส่วนเกราะที่ติดกับ
กับผิวอะฮะผิวชุดอะฮะ
ชุดนะนะผิวพื้นพวกนี้ พวกนี้ detail สวยนะเขาทำเหมือนแบบ
อา
เอาหนังแท้ๆมาทำอะไรเลยนะแต่จริงๆเป็นเป็นไวเป็นพวกพลาสติก
อาใช่ อา
อ่อนนะครับเป็นไวยางอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ อือฮึ
แต่ว่าพอขยับแล้วอ่ะเออคุณจะเห็นรอยกาวอ่ะมันมีความปริ
อืม
เพราะว่าพวกนี้ใช้กาวแปะหมดครับ
อะฮะ
เพราะว่าในอนาคตอ่ะคืออากาศเมืองไทยมันร้อนๆอ่ะเวลามันอยู่ในห้องร้อนหรืออะไรถ้ากาวมันละลายอ่ะมันโอกาสจะละลายเยิ้มลงมาได้
อะฮะ ครับ อา อ๋อ
แล้วก็อาจจะปริ
อา
ขยับถ้าขยับเล่นเยอะๆอ่ะมันอาจจะปริ
หลุดเป็นชิ้น
ออกมาแล้วหลุดออกมาได้นะครับแต่ตอนนี้มันไม่ได้ยังไม่มีปัญหาไงเพราะเรามาอยู่ในช่วงที่แบบเราเพิ่งเพิ่งซื้อมันมาเล่น
อา อะฮะ ครับ
นะฮะ เอาเป็นว่าตัว
ครับ
biorider หรือ Rage Warrior ตัวนี้นะครับ
ครับ
ถ้าถามจริงๆก็คือแนะนำฮะเพราะว่าทรงเขาเนี่ยทำออกมาได้เหมือนในหนังมากคือตั้งสวยๆได้เลย
อา ครับ
นะครับผม แต่สิ่งที่น่าห่วงก็คือพวกกาวที่ติดคุณภาพวัสดุ
อะฮะ
แล้วก็จุดเล็กๆน้อยๆฮะ
อะฮะ
อ่าอย่างเช่นเรื่องเรื่องแบบแผงวงจรไฟที่มันไม่ได้มีการล็อกที่ชัวร์ๆหรือเอ่ออย่างตรงมือเนี่ยฮะ
อามัน อา อา ครับ
เวลาเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกเนี่ยมันค่อนข้างใช้แรงดึงนิดนึงมันไม่หักนะแต่
อื มอา
พอใช้แรงดึงเนี่ยพวกชุดพวกนี้
อา มันจะมา
มันจะถูกล้างถูกย่นทำให้แบบอาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับผม
อะฮะ อา ครับ
คราวนี้มาดูที่อย่างอื่นอีกนิดนึงแล้วกันฮะ detail นิดๆหน่อยๆคือฐานเนี่ยเขาแปลกมากเลยนะเขาให้มันเป็นฐานใสนะ
อะฮะอา อะฮะ อา เออ
ซึ่งปกติคนอื่นเขาไม่ค่อยทำกันนะฐานใสอย่างเงี้ย
ใช่
ซึ่งดูแล้วก็แบบก็แปลกดีแต่เอาจริงฐานใสได้เป็นรอยง่ายมากเลยเห็นไหมฮะอ่า
อา อา
แล้วไอ้แท่งเหล็กที่เป็น
แม่เหล็ก
สำหรับเปิดปิดไฟเนี่ยเขาก็สามารถให้มาตั้งเป็นชื่อฐานได้อ่าเป็นป้ายได้แบบนี้นะครับผม
ครับ อ๋อเป็นป้ายได้อา อะฮะ ก็ ก็สวยดี คือความที่มันสีใส
เออ
มันก็เลยทำให้มันดูสวยดี
มันอาจจะเป็นแบบพี่แปลงร่างเป็นน้ำไงเขาเลยแบบว่าใช้คอนเซปต์สีใส
อา อา แต่ถ้าตัวอื่นอาจจะไม่ใช่ ไม่อาจจะไม่ใช่แบบนี้
อ่าอาจจะไม่ใช่สีนี้
อา
ซึ่งไอ้ที่เสียวๆเนี่ยคือไอ้พลาสติกใสตรงเนี้ยปกติพลาสติกใสมันจะแตกและกรอบง่ายกว่าพลาสติกสีอื่นที่เพราะมันจะมีสีในการคอยที่ทำให้ความมันเหนียวขึ้นไง
ครับ อาแตกง่ายใช่ อะฮะ อะฮะ
ซึ่งตรงนี้ผมว่าเวลาคุณอันนี้มันเป็นแยกชิ้นส่วนมาใช่ไหมฮะ
ครับ
ผมอยากให้ระวังเวลาถอดใส่นิดนึงเพราะโอกาสที่จะร้าวและแตก
อ๋อ อืม
มี เพราะมันไม่ได้ไม่ได้หนาเท่าไหร่เลยนะไอ้ตรงเนี้ยนะฮะก็เล่นระวังนิดนึงตรงฐานนะครับ
อาๆ ครับ อะฮะ
คราวนี้ผมอยากให้ดูอีกอย่างหนึ่งครับ
ครับ
คือในกล่องว่ามีอะไรมาบ้างคราวนี้ทำไมต้องพูดถึงกล่องครับจริงๆดีไซน์กล่องหน้ากล่องมันไม่ได้มีอะไรเยอะหรอก
อา อะฮะ อะฮะ
แต่ผมจะบอกว่าตัวเนี้ยเขาดีเขาเลียนแบบ Hot Toys ครับ
อื
ในการทำกล่อง
ม
pattern ของกล่องนะคือเปิดมาเนี่ยจะมีฝาปิดนะฮะอันนี้เป็นรูปเข็มขัดเขาใช่ไหม
อา อะฮะ อะฮะ
นะครับผม
ขยายมาเสียใหญ่เชียว
อ่าและที่เด็ดมากก็คือ
อา
เขามีคู่มือใหญ่ยักษ์บึ้มมาให้เลยครับ
อื ม
คู่มือ เอ สี่ เลยนะ
เป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยนะ เรื่องของเรื่องอะ หน้าปกเขาอะ
เออ นั่นสิเอ็งจะขายญี่ปุ่นเหรอ
<laughs>
ragewarrior เต็มๆเลยเองจะขายญี่ปุ่นเหรอ
อา
นะฮะแล้วก็มีอ่ามีแบบผู้อุปกรณ์มีอะไรอย่างงี้มาให้นะฮะบอกว่าเล่นอะไรยังไงข้อควรระวังหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเนี่ยอันนี้ที่เขาบอกเลยว่าหัวเข่า
อะฮะ ครับ ครับ อะฮะ
ตรงขาอ่อนแล้วก็ตรงข้อศอกเนี่ยแกนเป็นเฟืองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยแข็งแรง
อา อ๋อ ครับ อา มีเดี๋ยวบอกให้ด้วย
นะฮะอันนี้คือข้อมือข้อมือใหญ่มากนะให้ดูว่าจัดท่า
อา
action อะไรได้บ้างอ่าเนี่ยเราก็จัด
อา ท่า ท่าหลัก ท่าประจำ
ท่าเราท่าเล่นของเขาได้เลยนะครับ
ท่าประจำของเขา
แล้วก็ในกล่องครับผมเนี่ย pattern เหมือน Hot Toys ครับ
อะฮะ
เหมือนทำแบบเลียนแบบ Hot Toys มาเลยซึ่งถ้าใครเล่นหนึ่งต่อหกของ
อืม
Hot Toys เนี่ยจะรู้ว่า
อะฮะ
pattern Hot Toys เนี่ย ถาดเป็นสีนี้แบบนี้
อา
มีฝาปิดแบบนี้ แล้ววาง
ใช่
pattern มาอย่างนี้นะฮะโอเคในถาดในนี้มีอะไรมาให้บ้างนะครับ
อา
ขอให้ดูนิดนึงมีมือมาให้เปลี่ยนอีกสามคู่นะครับมีมือสำหรับถือดาบ
ครับ
มีมือแบ
อา อะฮะ
นะฮะแบบนี้นะครับผม
แล้วมือ
แล้วก็มือ
ที่กางเหมือนกรงเล็บ
อ่ามือที่มือแบบว่าท่าพร้อมต่อสู้
อา
นะครับ แบบนี้นี่อ่าและมีดาบมาให้อีกสองเล่มครับผมดาบประจำตัวของ
อะฮะ
biorider นะฮะ
biorider คือจริง ๆ biorider มีดาบเล่มเดียวแหละ แต่ว่า
แต่ว่าอันนี้เป็นดาบร่างอันแรกแล้วก็ก็จะเป็นดาบ
พิฆาต
พิฆาตนะเป็นแสงนี้
อา
ซึ่งอันเนี้ยอันใสของสีสวยนะ
อะฮะ
สีดีเลย
สีฟ้าสวยดีนะเนี่ย
สีฟ้าสวยเลยนะฮะ
นึก นึกว่าดาบกิบัน
<laughs> น่าน่าทำเกียร์บันนะอีเจ้าเนี้ยน่าจะดี
เออ อะฮะ
นะฮะอ่าโอเค
เฮ้ย ตัวนี้คืออะไร?
อันเนี้ยจริงๆ ความใจดีของสู้ๆครับ
ใส่เขา ครับ
คือในกล่องเขาแถมถ่านมาให้เลยนะฮะโดยที่แยกใส่ซองมาให้
อ๋อ อืม
ขอบอกอีกนิดนึงว่าจริงๆอ่ะผมมาใส่ถ่านไว้สักพักหนึ่งแล้ว
ใส่ไว้ที่หัวอยู่แล้ว
ใส่ไว้ที่หัวอยู่แล้วคือแกะจากซองเนี่ยมาใส่ที่หัว
อา ครับ
แล้วพอเปิดมาดูทีถ่านหมดไปแล้วครับ
อา
กินไฟมากเพราะว่าอย่าลืมว่าหัวเป็นแม่เหล็ก
อะฮะ
เอ่อถ่านไม่ใช่ระบบแม่เหล็กเปิด
อะฮะ
เพราะนั้นมันเหมือนว่าพอมันใส่กันเนี่ยมันคือถ่านมันทำงานตลอดเวลาฮะมันไม่ได้ปิด
ครับ อา
แล้วมันไม่มีสวิตช์เปิดปิด
อา ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นอ่าเล่นเสร็จแล้วผมว่าแนะนำให้เอาถ่านออกนะครับ
อะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวคุณทิ้งไปนาน ๆ มันจะ
อ่า
เน่าอยู่ข้างในนั่นนะครับ
อ่า แล้วบอกเลยที่ชอบมากคือทรงของเขาเนี่ย
ครับ
ผมว่ามันเหมือนในเหมือนคนน่ะขณะที่ผมเคยเอา
อะฮะ
Black อาร์ เอ็กซ์ ของเอ่อตัว Medicom มาใช่ไหมตัวล่าสุด
ครับ
อันนั้นผมว่ามันทรงมันยาวไปหน่อย มันสวย
อา
แต่มันจะดูแบบความเหมือนกันในหนังเนี่ย
อย่างน้อย
มันไม่เท่าตัวนี้นะฮะ
อะฮะ
และอ่ะเรามาเทียบกันกับอีกเจ้าหนึ่งครับร่างคนของเขาครับมิสเตอร์คุระตะ
ครับ อะฮะ <laughs>
<laughs> ไม่มีอันไหนถูกลิขสิทธิ์เลยสักอัน
<laughs>
ทำไมเอามาทำไมฮะอ่าตอนแรกผมว่าโอ้ยเนี่ยอยากจะเอามาเปลี่ยนหัว
อา อะฮะ
แต่ว่า อันนึงเป็นแม่เหล็กครับ
อา
อันนึงมันเป็นอย่างนี้ มันเปลี่ยนกันไม่ได้
อา
อ่าแต่แต่เราได้ลองอะไรบางอย่างฮะ
แต่ มันก็มีความแต่อยู่
คือ พอหัวมันเป็นอย่างเงี้ย
อา
มันมีเป็นมนๆนี้ใช่ไหมตัวนี้มัน
มี อา ครับเป็นเดือยมน ๆเท่านั้น
มันพอยัดได้ครับ
อา ฮึ
สำหรับคนที่มีมิสเตอร์คุระตะอยู่ฮะ
แล้วแต่อา
คุณสามารถแอบเอาหัว ถอดหัวมาใส่ได้ฮะ
อา
ไม่ใช่กระสือครับไม่มี
ไม่มีไส้ <chuckles>
ไส้มาไม่มีไส้กับปอดมาแต่ถอดหัวมาวางได้ ก็โอเคนะ
ก็ ก็ดูดี ดูใช้ได้อยู่
ก็คือพอเข้าสเกลได้เพราะจริงๆสเกลมันหนึ่งต่อหกเหมือนกันนะฮะหัวอาจจะดูโตนิดนึงคือยิงโตโตกว่าหัว
ครับ อะฮะ ตัวนิดหนึ่ง หัว หัวที่แปลงร่าง
ไบโอไรเดอร์ดิเออหัวแปลงร่างอีกแต่ ก็พอดูได้เพราะจริงๆเวลาคนใส่ชุดน่ะ
อะฮะ
เออเห็นนักแสดงเวลาทำอย่างนี้มันก็จะเป็นสไตล์นี้แหละเออก็ก็ไปด้วยกันได้นะฮะแต่เพียงแต่มันจะยึดอยู่ไม่ได้หรอก
เวลา ถอดออกมา อะฮะ ครับ อาๆ
อ่าแต่ว่าเอา
ๆวาง วางไว้เฉย ๆได้
แต่วางเสียบไว้เฉยๆเนี่ยแน่นนะเพราะว่าตรงจอยคอมันพอดีกัน
อาอา ใช่
แล้วข้อดีคือมันมีคอนี้มาให้ด้วย มันก็เลยดูแบบคุณคุรตะ
อา แต่การใส่ชุดอยู่
หรือโคทาโร่เนี่ยมีมีคออยู่อ่านี้เอาไปเล่นด้วยกันได้แต่
อา อะฮะ
อันเนี้ยจะเสียบเข้าไปแล้วไม่ได้นะฮะ เพราะจะร่วง
ไม่ลง
เพราะนี่เขาใช้แม่เหล็กไงอ่ามันก็จะไม่ลงนะหัวไบโอเนี่ยไปเล่นไม่ได้
อา อ๋อเพราะพื้น เอาว่า เพราะตรงนี้มันตื้น
ใช่อันนี้ตื้นอ่า
อาตรงนี้เขาตื้นอา
นะครับ อ่านี่คือ Rage Warrior ครับของ soosootoys หรือ biorider ของเรานะครับซึ่งเจ้านี้มีออกมาหลายตัวมาก
ครับ ครับ อา อะฮะ
ที่เป็นตระกูล Black อาร์ เอ็กซ์ซึ่งผมไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมจีนถึงฮิต
อะฮะ
Rider Black
<chuckles>
กันนักหนา
ทั้ง ทั้งที่ ทั้งที่ไรเดอร์ตัวอื่นไม่เคยเกิดที่จีน
ใช่นะแต่ได้สินค้าออกเยอะมากนะฮะ
อา
แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนี่คือสินค้าที่ผิดลิขสิทธิ์นะครับผมการถ้าไม่อยากสนับสนุนของไม่มีลิขสิทธิ์อ่ะก็ก็
ครับ อา ข้าม ๆไป
ต้องขออภัยไว้ด้วยอ่าแต่ยอมรับจริงๆว่าคือเราอยากได้ตัวไบโอสวยๆอ่ะตอนนี้มันไม่มีทางเลือกอื่นฮะ
อา ครับ
เมดิคอมยังไม่ได้ทำ
อา
เออหรือว่าแบนไดก็ทำเป็นคือถ้าอยากได้ไซส์ชุดผ้าอย่างเงี้ย
อา
มันยังไม่มีเจ้าอื่นทำ
ยัง อา ไม่มีตัวเลือกอื่นอา
เออนะฮะแล้วเอาเป็นว่าให้รู้ว่าเราเล่นอะไรก็แล้วกันก็คืออันนี้ไม่ไม่ได้ไป
อะฮะ
คือต้องบอกโอเคเจ้าของลิขสิทธิ์ก็ไม่น่าจะชอบ
อะฮะ
แต่ก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่
อะฮะ
คุณอาจจะไปยืนคู่กับพวกไรเดอร์ของ Medicom สวยๆได้แต่บอกนิดนึงว่าตัวนี้จะเตี้ยกว่าพวก
อา ครับ
Black อาร์ เอ็กซ์ นะฮะ
อ๋อครับ
ประมาณหนึ่งเลยคือถ้าจะให้เข้าสเกลอ่ะต้องซื้อของเขามาเล่น
อา อาจจะคคู่กันมากกว่าอะฮะ
มาเล่นด้วยกันเองนะครับผม
ครับ
โอเคอ่ะเราสับหัวกลับมาเหมือนเดิมดีกว่าฮะ <laughs> เดี๋ยวคุณคุโรตะจะไม่มีหัวซะนะฮะอ่าลองวัดก็ดูข้อเสียกันดูแล้วกันนะฮะว่าอยากจะเล่นไหมน่าจะตามหากันได้อยู่ตอนนี้นะครับผมเอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปแบบนี้นะฮะยังไงคอมเมนต์มาบอกเราหน่อย
ครับ อะฮะ อา ครับ ครับ
อยากให้เราเอาตัวอื่นๆตัวต่อไปมารีวิวไหมบอกกันมาได้นะครับผมหรือว่าถ้าอยากจะให้เรารีวิวอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้ครับ
อะฮะ ใช่ อะฮะ ครับผม
แล้วก็อย่าลืมติดตามเราทุกช่องทางนะครับตามไม่ว่าจะเป็น
ครับผม
Facebook ครับผม
ครับ
TikTok นะฮะสามารถเข้าไปดูคอนเทนต์ที่ต่างๆกันได้
อา ครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ครับและถ้าอยากให้เราสองคนหรือเราทีมเพราะว่าไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะครับ
อะฮะ
สามารถติดต่อคอนแทคด้านล่างนี้มาได้เลย
ครับ
นะครับฟิล์มอ่า
ยินดีร่วมงานทุกคนคร
ครับผมั
บ
และแน่นอนฮะตอนนี้ของที่ลง Shopee เราเยอะมาก
อา
อย่าลืมไปกดตามกันที่ Shopee ของ powerupmag นะคร
ครั
บั
บ
โอเคครับวันนี้สองสหายมากันแบบสบายๆนะครับแต่ก็ไม่ได้สบายมาก
อา <laughs>
<laughs> ยังคงมีความเล่นทุกเกรงทุกครั้งว่ากลัวของจะเสีย
<laughs>
<laughs> นะฮะและคราวหน้าเรามีอะไรจะมารีวิวให้ดูกันอย่าลืมติดตามกันนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีคร
ครับ ครับผม สวัสดีครัั
บ
บ เอ๊ะ
Wake up
<chuckles> ฮีโร่
the hero แต่สวย
เดี๋ยวนะ ถ้าเอาคุโระ เอาคุโรตะมาใส่หัวตรงนี้ เราสามารถทำมือถือหัว ถือหมวกได้นี่
น่าสนใจ
จริงไหมอะ เออ
ได้ไหมอ่าหรือลองเราลองแค่นี้ก็ได้นี่นี่เออ
อา ๆ อา ข้างขวาไป อา
ถ้าวางอย่างงี้
อา
เฮ้ยอาจจะเอามือไอ้มือแบ
อา อา นี่ไง
อาจจะสวยๆเลยเนี่ยน่าจะได้อยู่อ่ะ
อา